งานร่วมกัน
โอ้สนุกมากครับ มันรู้สึกว่าเหมือนไปแบบเอาจริงมันเหมือนไม่ได้ไปทำงาน เหมือนเราไปเล่น
ครับ
เหมือนแบบพอเราเราเคยเราแบบสนิทกันอยู่แล้ว พอทำงานมันก็จะมีนัดกันว่าเอ้ยอยากเล่นตรงนี้อยากทำตรงนี้ แล้วก็
อืม
ทาง Laneige อ่ะเหมือนปล่อยให้เราได้เป็นตัวเองมากๆ ในทุกๆงานที่ทำครับ
อ่า อันนี้จริง
ค่ะอืม
นะฮะด้วยความที่แต่ละคนสนิทกันอยู่แล้ว พอทำงานปุ๊บก็สามารถแบบคุยกันได้ว่าเอ้ยอยากได้แบบนี้อยากเพิ่มเติมสีสันให้ความสนุกกับ Laneige นั่นเอง
ค่ะ
นะคนอื่นๆล่ะครับ
ใช่ค่ะ จริง ๆ อย่างที่มาร์คบอกเลย ไปทำงานเหมือนไปเล่นมากกว่า ซึ่งก็ตรงตามธีมวันนี้เลย Laneige Playground ใช
Playground
ค่ะ
่ ก็คือเหมาะมากก็คือ Laneige ได้ปล่อยให้เราได้เป็นตัวเอง ให้เอาเสน่ห์ข้างในออก
ค่ะ
กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง
มา
อ่า
เหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งได้แบบว่าเอ้ยได้ลองทำหลายๆอย่างครับ
ค่ะ แจนละจ๊ะ
ของหนูเหนื่อยแล้วกัน
อืม
หัวเราะเหนื่อย
อ่
นี่
หัวเราะเห
า
เออ
นื่อย ไม่เพราะว่าแบบเพื่อนๆอะสนุกสนานมากรวมถึงเราแบบชอบ energy แบบว่าทุกคนอะไรเงี้ยตอนที่อยู่ด้วยกันมันก็แบบมีความโบบาอ่ะเออทำงานด้วยกันก็เหมือนแบบที่เพื่อนๆบอกเลยค่ะว่ามันเหมือนได้แบบมาเที่ยวมาเล่นกันมากกว่า
ค่ะ อืม อืม ความสุขมันล้นออกปากไงหนูเวลานอนตะแคงก็นอนไม่ได้มันจะไหลออกหูนะนนท์
เหรอ ใช่ไหมนนนท์เป็นยังไงเล่าสิ
เออ เป็นยังไงบ้าง
สนุกสุดๆครับ
ครับ
สนุกสุดๆเพราะว่าเออหลาย ๆ อย่างที่เราได้ทำกันในช่วงขวบปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะแบบมีทั้ง Let It Go มีทั้งเราไปเที่ยวไปทำอะไรหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันก็ทำให้เราได้ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างมาร์คภาคินนี่ทุกวันนี้เขาแบบ
ครับ
เขาแบบเริ่มแบบเริ่มโด่งดังเริ่มแบบเริ่มมีชื่อเสียง
เอาแบบ เอาแบบแบบสาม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 
ผมก็เริ่มไม่ค่อยได้เจอเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือผมก็อยู่แต่อุดอู้อยู่ในสตูของผมเนี่ยแบบรู้สึกว่าเออผมก็ทำงานเขาก็ทำงานของเขา พอมันมีงานของ Laneige เราก็ได้แวะเวียนมาเจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเออแล้ววันนี้ก็ได้มา
ใช่
เรียกได้ว่า
รวมตัวกันสี่คนด้วยนะคะ
อืม ครับครับ
ไม่ได้มาเจอกันสี่คนก็นานเหมือนกันแล้วเนาะนะคะ เออ มีความสุขเนาะ
ใช
ป๊าป๊าก็ป๊าป๊าก็มานี่เยอะ
่
ใช่
ในตอนที่ถ่ายกันอ่ะ
เออเอาจริงๆ เวลาพวกเราไปไหนมาไหนหรือว่าคนเจอพวกเราที่ตึกแกรมมี่นะครับเขาจะเรียกว่าเราว่าแก๊ง
ค่ะ
Laneige
อ่า
เออเพราะว่าถ้าเกิดมีคอนเทนต์ของ Laneige ทีไรก็จะเห็นหน้าเรา Laneige Family แล้วก็แม่กอจิแล้วก็ผมอยู่เสมอนะก็
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ขอบคุณทุกคนที่ตั้งชื่อแก๊งให้พวกเราด้วย
ได้เลยขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
แล้ววันนี้ค่ะ Laneige นะคะ กลับมาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ Water Bank Blue Hyaluronic Cream นะคะ สูตรใหม่ล่าสุดเลยนะคะ สูตรไหนใครเป็นแฟนสูตรไหนกันบ้างนะคะ และได้มีโอกาสลองสูตรใหม่กันบ้างหรือยังนะคะตอบได้เลยค่ะ
อืม ครับผม
อยากรู้อยากรู้
ผมก่อนเลยก็ได้ครับ
ได้เลย
ของผมนี่คือจะเป็นคนเอ่อผิวแห้งมาก
ค่ะ
เป็นคนผิวแห้งมาก ผมก็จะเป็นเอ่อ intensive cream ครับผม
อืม
Laneige Water Bank Blue Hyaluronic เซนเอ่อเซน Intensive Cream ครับผมก็เป็นเนื้อครีมเนื้อบลาบาล์มที่เอ่อจะทำให้หน้าชุ่มชื้นใครที่แบบว่าหน้าแห้งมากๆเนี่ยก็จะเหมาะกับตัวนี้มากๆเลยครับ
ค่ะอืม อืม อืม ค่ะ อืมไปใช้ตามกันได้นะนนท์ก็แนะนำแล้วนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
ส่วนของน้ำตาลจริงๆน้ำตาลก็เป็นคนผิวแห้งเหมือนกัน
น้ำตาลจ้ะ
แต่อาจจะไม่แห้งมากเท่านนนท์น้ำตาลเลยชอบเป็นสูตรนี้ค่ะ เป็นสูตร Moisture Cream เนื้อครีมเนี่ยก็จะเป็น
ครับ
soft cream ก็เหมือนแบบว่าคืนความยืดหยุ่นความเปล่งประกายกับผิวของเราค่ะ
ค่ะ อืม ได้เลยนะคะ
อืม
น้ำตาลสวยมากเลยนะวันเนี้ย
แม่เพราะอะไรล่ะ เคล็ดลับนางฟ้า
ผิว
เพราะอะไร
เห็นไหมล่ะ
เออ
ไม่พอพูดเสร็จปุ๊บ เราก็มองไปที่หน้าของน้ำตาล ก็คือว่ายืนยันจากผู้ใช้จริง อันนี้คือจริง
ใช่ค่ะ
ๆเลย
เออ
นะคะ
ผมใช้สูตรเดียวกับน้ำตาลเลย
นี่ไง
เพราะฉะนั้นมันจะทำไม
มันก็ต้องผมด้วยสิใช่
อ
อ่า
ไหม
อ่
คือน้ำ
๋อ
า
ตาลก็หมาชมผมด้วยดิ
ผิวหน้าของลูกเวลาเทียบกับน้ำตาลก็คือไม่แพ้กันค่ะคุณขาถูกต้อง
ยังไง ไม่แพ้ โอเคก็คือผมก็ใช้สูตรเดียวกับน้ำตาลเลยเป็นแบบว่าตัว
ค่ะ
moisture cream เหมือนกัน คืออันเนี้ยมันจะมี ceramide สองเท่า ก็คือมันจะแบบเข้มข้นเป็นพิเศษเลย คือผมเคยคุยกับน้ำตาลว่าพอใช้อันสูตรใหม่อะผมใช้ปริมาณน้อยกว่าสูตรเก่า เพราะว่าตัวครีมมันเข้มข้นมากเลยแบบใช้ปริมาณที่น้อยลง
ค่ะ
ใช่
ครับ
อืม ค่ะ
อ่ะแล้ว
ครับน้องแจน
ของแจนของแจนจะแตกต่างจากเพื่อนหน่อยเพราะว่าด้วยเป็นคนหน้ามันแจนก็เลยแบบ
ครับ อ่าอันนี้น่าสนใจ
love สูตรเจลครีม
ครับผม
ใช่เพราะว่าตัวนี้นะคะมันมีความเบาบางแล้วก็เย็นสบายผิวทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นแต่ว่ายังคงแบบรักษาสมดุลของน้ำมันบนผิวหน้าของเราไว้ได้อยู่
อ่าค่ะแจนเหมือนดาราเกาหลีนะวันเนี้ย
อืม
เนอะ
안 녕하세요
เนาะลุคเหมือนดาราเกาหลี เออ안녕하세 요
ใช่ไหมครับใช่ไหม
อืม
มันมีคนตอบใช่ค่ะเมื่อกี้เยอะมาก
สวยมากๆเลยนะคะทุกคน
นะฮะ เป็นสองสไตล์นะฮะจะเป็นสาวสวยสองสไตล์แล้วก็หนุ่มหล่ออีกสองสไตล์นะครับผมก็เหมือนกับสูตรของ
ค่ะ ค่ะ
Laneige วันนี้ที่มีมาให้แต่ละคนได้เลือกสรรตามสภาพผิวของตัวเองนะครับผมไม่ว่าจะอยู่ในสภาพผิวไหนก็มีมาให้นะตอบโจทย์ผู้บริการผู้บริโภคทุกคนครับ
ถูกต้องนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ Laneige ของเรานะคะ มาในคอนเซปต์ Laneige Playground นะคะ เหมือนเข้ามาเล่นในสวนสนุกนะคะ อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่แรกนะคะ มาเล่นที่บ้านนะคะ มาเติมความสนุกเติมความสุขให้กันนะคะ เดี๋ยวชวนย้อนกลับไปความทรงจำในวัยเด็กดีกว่านะคะ ความทรงจำในวัยเด็กของแต่ละคนนะคะ ว่าตอนเด็กๆน่ะไปสนุกกันที่ไหนทำอะไรเล่นอะไรกันบ้าง แล้วก็มีเครื่องเล่นอะไรต่างๆ ที่เราชอบกันมากที่สุดเลยในวัยเด็กของเรา
มองหน้ากันเลิกลักเลย
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนึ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 ก
มาร์คภาคินเลยดีกว่าคนแรก
อ่าได้เลยโอ้โห
ครับ
ความทรงจำในวัยเด็กที่ไปเล่นนะ
อืม
เอาจริงผมไม่ไปเล่นสวนสนุกแบบคนอื่นเขานะเพราะว่าเราขี้กลัวความสูงกลัวความเร็วเรา
แล้วเราเล่นอะไร
อ๋อ
เลยไม่เล่น
อ่า
เราจะเล่นกับตัวเองอยู่ที่ห้อง
เอา
หมายถึงว่าเล่นกับโลกจินตนาการ
อ๋ออ๋ออ๋อ
คุณเล่นอะไรบ้างตอนเด็กคุณเล่นอะไรบ้าง
ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยจ้ะ
เล่นสมมุติว่าอ่าผมพูดผมมีพี่สาวน้องสาว
ค่ะ
ซึ่งเขาอ่ะจะเล่นพ่อแม่ลูกหรือขายของ
เออเออใช่ใช่
ครับ
ซึ่งผู้ชายอย่างเรามันไม่ได้มันโหมันเสียเกียรติอยู่อ่ะไปเป็นลูกด้วยไม่ได้เล่นเป็นพ่อด้วยไง
ใช่ อ๋อ
แล้วทีนี้เราก็รู้สึกว่าอยากเล่นหนังบู๊คนผู้ชายมันต้องแบบหนังบู๊ไงเราก็เล่นที่ห้องว่าเป็นโจรหนึ่งคนเป็นตำรวจหนึ่งคน
ค่ะ อืม
อยากมาตัวเองนั่นแหละ
หาจินตนาการวัยเด็กของคุณ
โลก
ฝึก
ล้ำเลิศจริงๆนี่
ฝึกเป็นนักแสดงตั้งแต่เด็ก
เออ
ไงนี่ไง
จริงๆนะ
แล้วแล้วสองบทคุณก็สลับเป็นเป็นคนคุณคนเดียวเล่นสองบทสลับไปสลับมาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แต่ว่าบางวีคก็จะมีแม่มา collab ด้วยบางทีแม่
อ๋อมี collab
แม่จะเป็นแม่จะเป็นโจรให้
อืม
อ๋อ
ค่ะ แต่จริงๆ คุณไม่น่าเป็นโจร คุณต้องเป็นพระเอกอยู่แล้ว เพราะว่าคุณ
ใช้ Laneige ครับ
จบ
อ่ะอันนี้เราเรียกว่าอ่ะไม่ได้ไปเที่ยวสวนสนุกแต่ว่าเล่นกับครอบครัว
นะอ่ะ จ้ะ
ครับใช่ใช่อยู่กับที่บ้านพี่สาวน้องสาว
ที่บ้านนะครับผมต้องจำลองสถานการณ์ขึ้นมา
ถูกต้องครับ
อืมค่ะ
อืมครับคนต่อไปจ้ะ
ไม่เห็นพูดถึงเรื่องสวนสนุกคือจริงๆอาจารย์เป็นคนชอบเล่นสวนสนุกมาก
ครับ
แต่ว่าที่บ้านไม่มีใครเล่นเลย เพราะว่ากลัว
อืม
เราก็เลยเหมือนแบบก็ต้องกลับมาเล่นที่บ้านเหมือนเดิม โดยการอะอย่างมาเขาจะมีเล่นพ่อแม่ลูกของของแจนจะมีน้องชาย น้องชายจะชอบเล่นแบบพวกโมเดลแบบ เอ่อของผู้ชายอะไรตัวกันดั้มหรือว่าแบทแมนซูเปอร์แมน
อืม